สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมครับผม สำหรับมื้อนี้ครับพาทุกท่านออกมา หาในอยู่นกินที่เก่าครับผม ออกมาใส่เบ็ดนะครับเนาะ ใส่เบ็ดเหยื่อใส่เดือนครับ สำหรับไม้ก็ เป็นไม้ที่เข้ามา ครั้งที่แล้วนี่ครับผม ออกมาซ้ำไม้ครับ มาลองเบิ่งสิเป็นจังได มารอบว่างหันนี้โอ้หมานครับ แต่ส่วนหลายสิแม่นปลาไหลเนาะ เหยื่อใส่เดือน นี่ผมก็ถือเบ็ดมาเจ็ดสิบหลังครับผม แต่ว่าผมก็ยาง ยายเบ็ดไปก่อนแล้วเนาะ ก็เหลืออยู่ประมาณสิบกว่าหลังนี่ครับ กับ เหยื่อใส่เดือน เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม เป็นจังไดมื้อนี้สิคือมื้อรอบก่อนบ่ ถ้าบ่หมานจังไดก็ถือว่ามาเล่นทงเล่นหน้าน้ำกันครับผม ไป ไปเสียบเบี้ยน้ำกันครับผมสิมือสีค่ำก่อน มาเบิ่งหลังแหลกน้ำกัน เหยื่อใส่เดือนเหลือ ตั้งแต่รอบที่แล้วครับใส่ยอมเอา เหลือบ่หลายดอก ค่อยๆยอมใส่เอาครับนี่ครับใส่เดือนง่ายผมเนาะ เกี่ยวเข้าไปเลย ตัดน้ำเด้อครับผมบ่ใส่ หลายดอกตัวนึงใส่ได้สี่หาหลังครับผมย่างหน่อยเนาะ เอา ย้อนลงไป เรียบร้อยครับผมไปหลังต่อไปครับ เขาก็งามครับผมเขียวงาม อันนี้บ่แม่นเขานะครับเด้อนี่ต้นหญ้าครับผม ไม้ปักเบ็ดก็โอ้หายากครับหายากแล้ว แรงแรงครับปีนี้ เหยื่อใส่เดือนนี่ก็สิได้มานี่ก็ ไถหน้าครับ ไถหน้าดำหน้าเนาะ ไป ต่อไปครับผม น้ำน้อยๆนี่ก็ เพื่อหวังรุ่นปลาไหลครับผม รอบที่แล้ว โอ้เดี๋ยวหลายเต็มเลย ปลาไหลสิบกว่าตัวครับผม เพิ่งรอบค่ำรอบเช้าเนาะ เพิ่งรุดเพิ่งขาดครับ ไป ต่อไปครับ ใส่เรื่องจักหลังหนึ่ง มาลุ้นกันตอนยำ ยำจักรอบหนึงครับผม ไปเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนยามนะครับผมไป เดี๋ยวเวลายามเบ็ดแล้วครับ รอบแรกของเฮาเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มครับผม พาทุกท่านมาเลาะเบิ่งเบ็ดน้ำกันครับ เบ็ดเหยื่อใส่เดือนเฮาเป็นจังได โอ้ลมเลยนะ หลังแรกเหยื่อบ่หล่อนเอา ถ้าบ่หมานก็คือมาเล่นทงเล่นหน้าน้ำกันนะครับผม เอาบรรยากาศน้ำกันเนาะมื้อนี้ออกมาซ้ำไม้ครับ ไม้เก่าไม้เก่า หลังนี้เป็นจังได งานนี้หน่อยเหยื่อหล่อนเอาเย็นเหยื่อก่อนครับผม <coughs> ไป ยามเบ็ดกันต่อครับผม โอ้ หลังที่สามครับ หลังที่สามขั้นเบ็ดโกงอยู่ให้บ่ อยู่ให้บ่นี่ โอ้บ่อยู่ครับผม อืม ฟ้ากระเหลี่ยมครับ โอ้ หลังนี้อยู่ให้บ่นี่โอ้หลังนี้อยู่ครับงาน ตัวแรกมาแล้วโอ้บังปลาเขาเพิ่นครับ มุนเบิด เบิ่งก่อนครับตัวใหญ่บ่ โอ้ดึงดึงว่า จังเบิด ตัวบ่คายไงครับ ไม่ตายซ้ำเด้อครับ ค่อยๆแกะออกก่อน ขอขอเพิ่นจิมุง อืม มาแล้วครับผม ตัวแรกครับผม เก็บครับ มา มามามา ตัวแรกของค่ำคืนนี้เลย อู้ หลังนี้ อยู่ให้บ่นี่คุณ ดึงสายเบ็ดพาดอยู่คุณครับผม อยู่ให้บ่ ไป เบิ่งหลังด้านหน้าก่อนครับผม หลังนี้บ่อยู่เอา เอา โอ้ยบ่คันได้กินครับ ผมว่ามันอยู่แล้ว แต่ผมเห็นตัวปลาไหลอยู่เมื่อกี้นี่ <laughs> เอาบ่เป็นหยังครับผม กินเยอะไปไหมกินไม่เก่าน่ะ หลังนี้ถือปลาครับผมนี่ ปลาหยังล่ะ ปลาคอหรือปลาหยัง โอ้โห หมูปลาคอครับผม <laughs> ใส่ปอกครับโอ้กินเลือกด้วยตัวนี้ โอ้ปวดใจบ่ เอ้าหลุดจ่อยโอ้ ตัวน้อยโคตรเนาะ กลืนเข้าไปแล้วแต่ว่า ดิ้นหลุดซ้ำ เดี๋ยวผมได้ยามเบ็ดไปก่อนนะครับผม หลังได้ถือหลังได้มีอาการผมสิท้ายเบิ้งครับผม มาครับผมตัวที่สอง โอ้ยางยามเบ็ดมาบ่หน่อยแล้วครับเด้อ มือนี่ปลาบ่ใครกินเบ็ดเลย โอ้ ไข่เป็น น้อยอยู่ บ่เลย นี่ครับผมโอ้แต้มสวยๆเลยตัวนี้ คืน เออโอ้ บ่คือ รอบก่อนเลยเนาะ เบิดแล้วบ่ ตัวที่สองครับ ยักไว้ครับ ไป จับไปกันต่อครับผม นี่เสียงปลาดิ้นครับ นี่เบ็ดบ่ โอ้ โหจะมาโตไงเถอะ โอ้ยลากขึ้นเลยครับผมเนี่ย ใส่ปอกโอ้ย อืม โอ้กินเลือกครับผม เก็บครับผม โอ้หลังดันหานี่กะ มาแล้วครับผม อยู่ให้บ้าน อืมที่ดึงจมครับ ฮะ ไม่อยู่จิ โอ้ อืมไม่อยู่ดิ เบื้องหลังนี่ครับผมปลาอีหยังดึงอยู่ ส่งคือปลาเข็งแต่ เข็งอีหลีครับผม <laughs> ชาดึงจังสีนี่จะปลาเข็งเลย นะปลดได้อยู่ครับผมกินบ่ลึกปานใด งามอยู่ปลาเข็งก็ได้ เก็บครับ พอได้เติมกันพอได้ปน มามามา อืม ปลามันลึงเบ็ดแล้ว มันจะขั้นเบ็ดครับผม เลี้ยงกันเสียลายอยู่ หลังหลังนี้ก็ถืออีกครับนั่น เลี้ยงหลังเลย โอ้ โอ้ ทางหุ่นมันป่าอีหยังเนาะถึงเบ็ดผมอ่ะ ผมมาป่าถึงเบ็ดแล้วครับทางหุ่นกระได ที่บอนเฮี้ยงจ้ะ หลังนี้มันปลาเข็งนะครับนี่ เบิ่งส่ง นั่นแม่นคัก ปั๊บโอ้ อืม โอ้ตัวตัวนี้กินลึกเลย เจอละ อืมบ่มีหยัง นี่เบ็ดของน้อง ป่านี้เบ็ดมันเนาะ แม่นอยู่ครับ ปลาคอโอ้ตัวปลาคอนี่ โอ้ แม่นตัวนี้นะบ่อนว่านี่ นี่นะครับผม โอ้ตัวนี้ก็เอาตัวนี้ละ โอ้บ่อนว่านี่ว่ามัน ใส่โลบหรือเบิ่ง โอ้เป็นปลาลูกคอกแตกวุ่นๆเลยครับ อืม งานป่าเขาไง ครับผมยามเบ็ดเสร็จแล้วครับผม อ่า บริปลามาเพิ่มอีกเลยครับ เนาะ บ่เป็นหยังนะครับผม ถือว่า พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานรวมกันครับผมสำหรับการยำ รอบหัวค่ำเนาะ ครับผม ปลาไหลมาสองตัวครับ กับปลาคอมาสองตัว ปลาเข็งสองตัว <laughs> อย่างละสองครับผม อ่าถือว่า ดีก็ไม่ได้หยังนะครับผม อ่ะเดี๋ยวยังกลับมาลุ้นกันอีกรอบเช้าอีกรอบนึงครับผม ยังกลับมาพอกันไหมครับผมไป ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ในเวลายามเบ็ดแล้วครับผม ไปรอเบิ่งเบ็ดนำกันครับยามมื้อเช้าเนาะ บรรยากาศ อาทิตย์กำลังสิขึ้นครับผมเป็นตาฮ้อนแห้งถึงบูมือก็ได้ นี่ก็ เวลาหกโมงเช้าครับผม ลุ้นเบิ่งเบ็ดนำกันสิหมานหรือบ่หมาน แต่บ่หมานก็ถือมาเล่นทงเล่นหน้านำกันครับผมเช้านี้เนาะ จังได นี่หลังแรกมันใส่ไว้นี่ เหยื่อบอลอนเลย เอาเป็นหยัง เก็บ ขึ้นก็ได้ปลาไหล สองตัวครับขึ้นก็ได้ ลูกในร้านหมานเด้อมีมี หาปลามือนี่ มันหมาน น้ำก็เริ่มแห้งนี่จากเวทแล้วครับผม น้ำมาแห้งครับล่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมไล่ยามเบ็ดไปก้อนกันแล้วกันครับผม หลังใดมีอาการผมสิทายเบิ่งครับ ตัวแรกครับผม มาแล้วนี่ ปั้นเข่าเพิ่นมุนอยู่นี่ ยามเบ็ดมาหลายหลังแล้วครับ มีแต่หลุดครับ หลุดหลายหลังอยู่ จะหลุดก็หลุดเลย โอ้ เกี่ยวเขาเพิ่น เขาเพิ่นกันน้อยๆอยู่ นี่ครับผมตัวแรก เก็บครับ เดี๋ยวผมไล่ยามเบ็ดไปก่อนกันแล้วกันนะครับผม หลังได้ถือผมยังสิให้เบิ้งครับ ไล่ยามเบ็ดไปเรื่อยๆก่อน ปลาอหย่าง โอ้คอใส่สวยอยู่ โอ้กินเลือกเลยชึบตากเล็กน้อย นี่ ช่อนแต้มแรกของเช้านี่ครับผม กินเขาข้อเลย บริถือแนวมาตัดพร้อมครับผมเอา แต้มแรกของเช้านี่ครับผมเก็บครับ เรื่องหลังด้านหน้านี่ครับครับผมมีหยังบ่ ใช่แล้ว โอ้เบ็ดขาดครับ อ้าวโถ สายพี่อีขาดเลยครับผม โอ้ดินเดี๋ยวว่าสายพี่อีขาดบ่ธรรมดาเด้อครับเด้อ พี่อีสี่สิบเด้อครับนี่ มาเบื้องหลังนี่ก่อนครับผม บูเบื้องนี่ครับ ปลาเข่าเพิ่นครับผม สุดยอดแล้วดึงมาเกี่ยวมูลเบิด โอ้โห ปล่อยปวดก่อน โอ้โห ใส่ไงเลยครับผมใส่สวยเลย เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการยามเบ็ดรอบเสานะครับเนาะ ก็ได้ปลามาหลายตัวอยู่ พอได้อยู่ได้กินอยู่หรอกครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับผม เบิ่งผลงานร่วมกันเนาะ จังไรก็ฝากจักหน้อยนะครับเด้อฝากทุกท่านซอยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจหาคลิปมาลงให้ทุกท่านชมต่อไปเรื่อยๆครับ มาเบิ่งผลงานครับผม นี่ ผลงานรอบเช้าครับ ปลาไหลมา สามตัวครับปลาคอตัวหนึ่ง ปลาเข็งตายตัวหนึ่งครับผม ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินนะครับ มาหน่อยมาหลายก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สิขออำลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เราจะกลับมาพบพ้อกันใน อี พี ต่อไปครับผม จะไปหาอยู่หากินแนวใดครับผมหมายใดเนาะ จะมาลุ้นมาติดตามกันไหมครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ